กราบถวายบังคมบรมบาท พระโลกนาถจิตน้อมพระจอมขวัญ พระมหากรุณาธิคุณอุ่นอนันต์ จิตอาสาสร้างสรรค์จรรโลงไทย 28 กรกฎาคม ประนมกร มงคลกรานอดิศรคำรบสมัย เฉลิมพระชนพรรษาเกริกฟ้าไกล น้อมถวายพระพรชัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์วีระชัย อาจหาญ ผู้ว่าการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและพนักงาน